Mamma mia!
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผม Xezy และไกด์ตัวละครใน 8 นาทีรอบนี้เราอยู่กับ Roccia สาวน้อยคณะตะแลง <coughs> ผมหมายถึงคณะแสดงตลก Full Troop ตัวละคร sub DPS ตัวใหม่ของ patch 2.0 ซึ่งผมขอบอกเลยว่าน้องแกเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ buff damage นะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูทุกอย่างเลยตั้งแต่สกิลทำอะไรได้บ้าง เล่นยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เปรียบเทียบกลุ่มดาว เปรียบเทียบอาวุธ เปรียบเทียบทีมต่างๆ ตัวเลขทุกตัวในคลิปวิดีโอนี้มาจากการคำนวณเองของผมทั้งหมดนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยในเปอร์เซ็นต์ตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารู้จักน้อง Roccia กันเลยดีกว่า เริ่มจากสกิลของน้องแกทำอะไรได้บ้าง เมื่อ Roccia ใช้สกิล E จะเป็นการสร้างพายุมารวบมอน แล้วก็เข้าสู่โหมด Beyond Imagination ซึ่งต่อจากนี้ผมขอเรียกโหมดนี้ง่ายว่าโหมดโดดทุบแล้วกันนะครับ การกดโจมตีหนักที่เป็นท่าชาร์จกระเป๋าเนี่ยก็สามารถเข้าโหมดนี้ได้เช่นกัน ในโหมดโดดทุบ Roccia จะสามารถใช้เกจ Forte ที่มีเพื่อออกท่าโดดทุบได้ โดยจะ max สุดที่การโดดทุบ 3 รอบเมื่อเกจ Forte เต็ม เกจ Forte ของ Roccia จะมีทั้งหมด 3 ช่อง ช่องละ 100 หน่วย ซึ่งวิธีการได้มาของเกจตรงนี้มีหลายวิธีมากๆ เริ่มจาก Basic Attack Stage 1-3 ที่ให้รวมๆ100 แต้ม และ Basic Attack Stage 4 ที่ให้อีก 100 แต้ม Heavy Attack ที่เป็นการชาร์จกระเป๋า จะให้ตามเวลาที่เราชาร์จ ยิ่งชาร์จนานยิ่งได้เยอะ ซึ่งตันที่ 200 แต้ม แถมให้อีกคือถ้า Heavy Attack อันเนี้ยพุ่งชนมอน เราก็จะได้เกจ Forte ฟรีๆอีก 100 แต้ม และ 2 อย่างสุดท้ายคือ Intro Skill ที่จะให้ 100 แต้ม และ Resonance Skill ที่ให้ 100 แต้มครับ เรื่อง Forte ของ Roccia ก็ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดู ulti หรือ Resonance Liberation ของน้องแกกันบ้างดีกว่า ulti ของน้องแกเนี่ยจะสร้าง damage ธาตุมืด แต่ว่ามี damage type เป็น Heavy Attack นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ไฮไลท์จริงๆของ ulti คือการ buff Flat Attack ให้กับเพื่อนทั้งทีม โดยทุกๆ crit rate 0.1%ที่เกินมาจาก 50 จะ buff Flat Attack ให้ 1 หน่วย และตันที่ 200 หน่วย แปลว่าถ้าเราอยากใช้ buff ตรงนี้ให้เต็มที่เราก็ต้องทำ crit rate 70%ให้ Roccia นั่นเองครับ สกิลเด่นๆสกิลสุดท้ายก็คือ Outro ที่จะให้ buff Havoc 20%แล้วก็ Basic 25%ให้กับตัวละครต่อไปที่เข้ามาในสนาม buff ตรงนี้จะอยู่ 14 วิ หรือจนกว่าตัวละครตัวนั้นจะสลับออก ถัดมาเรามาคุยกันที่ Inherent Skill ของน้องแกกันบ้าง เริ่มจาก Immersive Performance ที่จะให้ Attack ตัวเอง 12%หลังจากใช้สกิลหรือตีหนัก อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวของน้องแกนิดนึง ไฮไลท์จริงๆของ Inherent Skill จะอยู่ที่สกิล Super Attractive Magic Box ที่เมื่อ Outro จะเปลี่ยน Utility ของตัวละครตัวถัดไปเป็นสกิลรวบที่สามารถกดใช้ได้ ถึงสกิลรวบตรงนี้จะไม่มี damage แต่การที่เรารวบมอนได้อีกครั้งหนึ่งหลังจาก Outro Roccia ไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ ลำดับการอัพสกิลให้เริ่มจาก Forte Resonance Liberation Resonance Skill Basic Attack และจบด้วย Intro แต่ถ้าคุณเป็นคนห่วงทรัพยากรก็อัพแค่ 3 สกิลแรกก็พอ เพราะ Basic กับ Intro เนี่ยมันเพิ่ม damage ให้น้อยมากๆ สำหรับ rotation ของ Roccia ถือว่า simple มาก ๆ เลยครับ เริ่มจาก Intro Roccia เข้ามา จากนั้นให้กดตีปกติ 1 ครั้ง เมื่อการโจมตีโดนศัตรูแล้วเกจ Forte มันเด้ง ให้เรารีบกด ulti เพื่อตัดแอนิเมชันส่วนที่เหลือ จากนั้นตามด้วยสกิลเพื่อรวบมอนและเข้าสู่โหมดโดดทุบ พอติดโหมดโดดทุบแล้วเราก็มามามี่ยาไปให้ครบ 3 รอบเลยครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้เกจ Concerto เต็มแล้ว แต่ก่อนที่จะสลับตัวอย่าลืมกด Echo ก่อนด้วยนะครับ rotation ทั้งหมดของ Roccia ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมบอกเลยว่ากดง่ายโคตรๆ จุดที่ควรระวังเนี่ยมีแค่จุดเดียวนะครับ ก็คือ timing ของการกด ulti เพราะถ้าเรากดเร็วไปบางครั้งการโจมตีมันยังไม่โดนเลยทำให้เราได้เกจ Forte ไม่พอมาโดดทุ่ม 3 รอบนะครับ ก่อนจะไปพูดเรื่องต่อไปผมมีเทคนิคเพิ่มเติมที่จะช่วยทำให้เวลาเล่นน้อง Roccia บน field เนี่ยลดลง เทคนิคที่ว่าเนี่ยมันก็คือการ cancel animation skill E ซึ่งทำได้ง่ายมากๆ แค่เพื่อนๆกดหลบหลังจากกดสกิล ตรงนี้timing ต้องแม่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรา dash เร็วไปบางครั้งมันยังไม่เข้าโหมด Beyond Imagination เลย แต่เราไป dash แล้วมันก็จะเป็นการเสียสกิล E ไปฟรีๆเลยนะ เรื่องต่อมาที่เราจะคุยกันก็คือ Sequence Node เริ่มที่ปลด1ที่ให้การกระเด็นตอนโดดทุบ และได้เกจ Forte เพิ่มเติมจากการใช้สกิลทำให้ Roccia สามารถข้าม basic stage 4ตอน intro ได้ปลด2เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของน้องแกเลยก็ว่าได้ เพราะปลดเนี้ยจะให้ buff damage Havoc 40%กับทั้งทีม เงื่อนไขคือใช้ Forte ครบ 3 ครั้งซึ่งเราใช้ครบอยู่แล้วนะครับปลด3จะให้ cri rate 10 และ cri damage 30 หลัง intro ปลด4ให้ตัวคูณท่าโดดทุบเพิ่ม 60%หลังกดสกิลปลด5ให้ตัวคูณ ulti 20 และตัวคูณท่าตีหนักที่เป็นการชาร์จกระเป๋าอีก 80 ปลด6จะทำให้ท่ากระโดดทุบไม่สนป้องกัน 60%แถมยังโดดทุบได้เรื่อยๆในระยะเวลา 12 วิ แต่การโดดทุบที่ปลด 6 มันแถมมาเนี่ยจะไม่ได้ buff ไม่สนป้องกัน 60%เหมือนตอนทุบ 3 ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าชื่อท่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะปลด 6 จะทำให้ rotation ของน้องแกนานโคตรๆ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดมาผมแนะนำให้เอาไปเล่นคู่ Multify เป็น main DPS ไปเลยนะครับ อันนี้คือความต่างของ DPS รวมทั้งทีมในแต่ละ node ถ้าใครมีงบหรืออยากเปิดเพิ่มเนี่ยผมแนะนำให้ไปหยุดที่ node 2 ไม่ก็ node 6 ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตารางเทียบความต่างอาวุธแต่ละชิ้นของ Roccia นะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้อาวุธตู้ถาวรไปเลยจะได้ประหยัดเพชรไว้ เพราะอาวุธประจำตัวของน้องแกถึงแม้จะเพิ่ม damage ส่วนตัวได้เยอะ แต่ไม่ได้เพิ่ม damage รวมให้ทีมมากมายขนาดนั้น ถึงแม้ใน patch 2.0 เราจะมีเซตใหม่อย่าง Midnight Veil ที่ดูเหมือนจะออกแบบให้ Roccia โดยเฉพาะ แต่พอเป็นตัวละคร Sub DPS เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมีคู่แข่งเป็นเซต Sub DPS ที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง Moonlit Cloud สองเซตนี้จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ตรงที่ Midnight Veil จะเด่นไปทางด้านการให้ damage เพิ่มเติมกับ Roccia แล้วก็ buff damage ให้เพื่อนเล็กน้อย ส่วน Moonlit Cloud จะเน้นไปที่การ buff damage ให้เพื่อนแบบ 100%ถ้าถามว่าไหนดีกว่าผมขอพามาดูที่เรื่อง damage กันก่อน ซึ่ง damage ที่เราคุยกันตรงนี้จะเป็น damage ต่อ rotation จะเห็นว่า Moonlit Cloud เนี่ยจะชนะที่ 1-2%ทำให้ content ที่เป็นการวัด damage กับมอนตัวเดียวเนี่ย Moonlit Cloud จะดีกว่า Midnight Veil ส่วน Midnight Veil จะไปเด่นในการที่ทำให้เรามี damage ในทุกช่วงของ rotation เพื่อนๆจะเลือกใช้อันไหนก็ตามความชอบได้เลยครับสำหรับเรื่อง main stat cost 4ให้พิจารณาที่ cri rate ถ้ายังไม่ถึง 70 เนี่ยให้ใส่คอ4เป็น cri rate เท่านั้น แต่ถ้าเกินแล้วก็ไปใส่ cri dam เอา damage เพิ่มเติมได้ คอ3ใส่2 damage ธาตุจะแรงที่สุด ส่วนคอ1เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน sub stat ให้หา ER สักประมาณ 120 จากนั้นค่อยดัน cri rate ให้ถึง 70 stat ต่อจากนี้ก็หาพวกออฟรองที่มันเพิ่ม damage ทั่วไป เช่น cri damage Attack เปอร์เซ็นต์ Attack Flat และ Heavy Attack เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับ End Game Stat ให้มอง cri rate ให้ถึง 70%ก่อน จากนั้นค่อยทำ cri damage เพิ่ม ถ้าใส่อาวุธที่ให้ cri rate อยู่แล้วอาจจะลองเปลี่ยน Echo Cost 4เป็น cri damage ดูก็ได้ครับผม Havoc damage ตรงนี้ที่เห็น 60 หรือ 82%ก็ขึ้นอยู่กับเซต Echo ที่เราใส่นะครับ ส่วน stat อื่นๆก็ตามบนหน้าจอเลย พอพูดถึง Roccia เนี่ยแน่นอนมันจะเกิดการเปรียบเทียบกับตัวละคร4ดาวที่เก่งที่สุดในเกมอย่างซานหัว แล้วมันก็จะมีคำถามมากมายตามมา เช่นมีซานหัวปลด 6 แล้วควรกด Roccia มาหรือเปล่า กด Roccia มาจะคุ้มจริงๆหรอ เพราะซานหัวปลด6มันก็ทำหน้าที่ buff คาเมเลียได้ดีมากๆแล้ว ผมจะลองแชร์มุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยละกันนะครับ เริ่มจาก fact ก่อนเลยที่ว่า Roccia เนี่ยสามารถทำ DPS ได้มากกว่าซานหัว ถึงแม้ตัวเลขจะไม่ได้โดดขึ้นเยอะ แต่อย่าลืมว่า Roccia ยังมีข้อดีเกี่ยวกับเรื่องของการรวบมอนเข้ามาทำให้คาเมเลียตีง่ายขึ้นอีก main คาเมเลียเราจะรู้กันดีนะครับว่าตัวของคาเมเลียเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนกองมอนมากๆไอ้ท่าโหนเถาวัลย์นี่เคลื่อนที่ช้าสุดๆ แต่ด้วยคอนเทนต์ในเกมปัจจุบันที่ 80% จะเป็นการตีบอสทำให้เราไม่เห็นถึงความสำคัญในการรวบมากมายขนาดนั้น ตัวนี้ผมเชื่อว่าอนาคตที่ตัวเกมมีการเพิ่ม main เกมใหม่ๆมา หรือคอนเทนต์อะไรก็ตามที่มันมีมอนเยอะๆ Roccia จะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในคอนเทนต์ตรงนั้นแน่นอนครับ ในเรื่องของการจัดทีมจริงๆ Roccia เป็นตัวละครที่ไปได้ทุกทีมเลยถ้าคุณเอาไปเดินวิ่งโลก เพราะความสามารถในการรวบของน้องแกเนี่ยทำให้เราสามารถเคลียร์ดันหรือเคลียร์มอนต่างๆได้เร็วมากๆ แต่ถ้าเป็นทีมลงหอ TOA ผมขอแนะนำเป็น 2 ทีมหลักๆนี้แล้วกันครับ ทีมแรกก็คือคาเมเลีย Roccia แล้วก็ sustain อีกทีมก็คือโลเวอร์มืด Roccia แล้วก็ตัว sustain ครับสองทีมที่ผมพูดมานี้ Roccia เป็น support ที่ดีที่สุดของแต่ละทีมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเล่น 2 ทีมนี้กดมาผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเล่นกับดันจินไม่ดีหรอ มุมมองผมคิดว่าดันจินเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นโซโล่มากกว่าเล่นเป็นทีมครับ หัวข้อสุดท้ายก่อนจากกันคือเราควรเปิด Roccia มาหรือเปล่า อันนี้คือ checklist ว่าเราต้องการตัวละครตัวนี้ไหม ถ้ามีข้อไหนตรงกับความต้องการของเพื่อนก็ตัดสินใจเปิดไปได้เลยนะครับ อย่าลืมว่าเกม Wuthering Waves ตอนนี้ยังไม่มีการ power creep หรือการบังคับให้เรากดตัวละคร meta เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้กดตัวละครที่ชอบไปเถอะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะ สุดท้ายเล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ